ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ มาพบปะเอฟซีนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็กินข้าวฮอดแต่แล้วนะครับ กินข้าวแล้วแล้วล่ะ แต่ว่าก็มานั่งเซามีแฮงซะก่อนนะครับ เพราะว่างานหลายหลายนะครับ เซามีแฮงทำใจซะก่อนนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ถืกนะครับ <laughs> โอ้ย เสียดาย เสียดายนะครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เสี่ยงโชคนะครับ ซ่อยเหลือรัฐบาลนะครับ <laughs> โอ้ย ก็พอดีนะครับ มื้อนี้มาแนวอีสาน เพราะป๋าเสือพอกินข้าวแล้วเสร็จนะครับ อาหารเนาะ ก็คือลาบปลาตองนะครับ ลาบปลาตอง แล้วก็ลาบสุกนะครับ เพราะว่าขั่วนะครับ ก็มีวิธีการทำง่ายๆเนาะครับ ลาบปลาตอง เพราะว่าเฮาจะกินสุกนะครับ เพราะว่าบ่ได้กินดับ บ่ได้กินดิบนะครับ <laughs> เว้าผิดเว้าถูก เพราะว่ามื้อนี้ซื้อลอตเตอรี่บ่ถืกนะครับ <laughs> นะครับ ก็ขอให้กำลังใจเนาะ ผู้ที่มักเสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ก็เพิ่นคนก็หมานนะครับ เพิ่นคนก็บ่หมาน แต่ผมก็ลอตเตอรี่บ่หมาน แต่มีหมานอย่างหนึ่งอยู่ครับ หมานหลายๆนะครับ <laughs> หมานหยังบ่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ หมานหยัง นี่ครับ หมานหลายๆนะครับ นี่ หมานปิ่นโต หมานถ้วย หมานชามนะครับ พู้นหลายแฮงนะครับ ล้างครับ ล้าง <laughs> ล้างเบิดนี่นะครับ ขนาดทันได้เบิดเลยนะคุณครับ ยังข้างในอยู่ ทันได้ล้างเบิดนี่ครับ อาชีพหลักครับ อาชีพหลัก ต้องก่อนขั้นแรกต้องเซามีแฮงซะก่อนเนาะครับ ทำใจซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันหลายนะครับพู้น บ่แม่นกิน 10 คนนะครับ กินแล้วก็นั่งอยู่ผู้เดียวล่ะบาด ขึ้นไปเบิดแล้วครับ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าอีกผู้หนึ่งนะครับ ลูกสาวหล้า <laughs> เพิ่นเอาลงมาแล้วบ่บุนี่ครับ เอาลงมาก็แฮ่งหลายกว่านี้นะครับ พู้น ของแม่อีกอันหนึ่งประมาณห้าถ้วย ทันเอาลงมานะครับ ทำใจซะก่อนเนาะครับ จะค่อยล้างนะครับ พู้นครับ หลายแฮงเนาะครับ มื้อนี้ก็ลาบปลาตองเนาะ แต่ว่าอาหารพวกนี้เฮ็ดแต่เช้านะครับ ก็เลยหลายนะครับ พู้น ซื้อลอตเตอรี่บ่ถืกก็เลยเสียเส้นเนี่ยนะครับ ก็เลยมาถ่ายล้างถ้วยล้างชามนี่ล่ะ ให้เอฟซีพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อเบิ่งนะครับ แก้คลายเครียดนะครับ คลายเครียดนะครับ <laughs> ครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ ผู้ที่ทำยูทูบเนาะครับ ผู้ที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ แก้ตัวใหม่เนาะครับเนาะ เจ้าของก็สิแก้ตัวใหม่คือกันนี่แหละเนาะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็ขอล้างถ้วยซะก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ มาพบกันแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ